ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กันใน Game NIKKE กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะในวันนี้ของเรา วันนี้บอกเลยเรื่องงามยามดีมากจริงๆคือใกล้ขึ้นเดือนใหม่แล้วนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะเพราะงั้นวันนี้ของเราเราจะมาถลุงทรัพยากรทั้งหมดเลยนั่นเองก็คือในการเปิดตู้กาชานั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะแต่เราจะไม่เปิดตู้ที่ใช้ใบลุงเด็ดขาดเพราะว่าวันนี้ของเราเราจะใช้ใบอื่นในการเปิดอย่างเดียวเลยนั่นเองแถมรู้สึกว่าเกมจะมีอัปเดตใหม่ก็คือมีหนูแมสเข้ามาใหม่ถูกต้องไหมนี่เลยตามภาพหน้าล็อบบี้ตรงนี้เลยนั่นเองบอกเลยว่ากัปตันสุดเซ็กซี่นั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะเพราะงั้นใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกด like กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยเราไปดูกันดีกว่าว่าทรัพยากรที่เราจะเปิดมีอะไรกันบ้างไปท่านผู้ชมอย่างแรกเลยนะท่านผู้ชมสิ่งที่เราจะเปิดก็คือหินผลึกตรงนี้ที่เรามีอยู่ก็คือมีพิกกิมถึงสองตัวเลยนั่นเองแล้วก็จะเป็นระดับ เอส อาร์ อีกสองตัวเลยนั่นเองถูกต้องไหมไม่รู้ว่าจะได้ด้วยหรือเปล่าก็ลุ้นๆกันไปนะเพราะว่า ไอของพวกนี้ระดับ เอส อาร์ ค่อนข้างออกและอันนี้เลยละหินม่วงเราสิบตัวละครนี้ผมภาวนาว่าออก SSR ทีเดียวสิบตัวเลยนั่นเองเพราะตอนนี้เราติดหลุมอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนั่นเองนะเลเวลคือติดอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบตอนนี้หลายคนเนี่ยน่าจะขึ้นสองร้อยห้าสิบไปแล้วหรือเปล่าหรือบางคนเนี่ยหลายคนเลยกว่าไม่ใช่บางคนคือสองร้อยเลยนั่นเองทำให้ผมตอนนี้ติดค่อนข้างที่จะหนักหน่วงมากจริงๆแต่ของเราเทพนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะต่อมาฮะทรัพยากรอีกหนึ่งอย่างเลยที่จะมีเลยก็คือในการเปิดใบนี้ฮะหนึ่งร้อยใบนี้เราจะเปิดหมดเลยนั่นเองเนาะหนึ่งร้อยใบนี้เท่ากับว่าได้หนึ่งร้อยตัวเลยนั่นเองวันนี้เราจะต้องได้ SSR อย่างน้อยคือปลดล็อกเลเวลสองร้อยให้ได้ภาวนาจริงๆคือโคตรอยากได้เลยจริงๆและอีกหนึ่งอย่างเลยที่จะมีก็คืออันนี้ฮะเปิดหมดเลยบอกเลยว่าผมดองมาเป็นเดือนสองเดือนเลยนั่นเองเนาะ ก็คือแต้มโซเชียลอันนี้สองร้อยเรียกว่า สองพันเจ็ดร้อย นั่นเองก็คือรวมๆแล้วเราจะเปิดได้ทั้งหมดกี่ตัวท่านผู้ชม ประมาณ ถึงสองร้อยไหมประมาณสองร้อยเจ็ดสิบตัวเลยนั่นเองนะผมบอกเลยวันนี้เราจะเปิดหมดไม่สนหน้าตาใครทั้งนั้นวันนี้ SSR อย่างต่ำต้องได้เกินสิบตัวนั่นเองเนาะเพราะว่าเราอยากที่จะปลดล็อกเกินเลเวลสองร้อยแล้วนั่นเองพอดีมันไม่ผ่านด่านคอนเทนต์ไงค่อนข้างลำบากเราว่าเราอย่ารีรอกันเลยดีกว่าท่านผู้ชม เราไปเปิดตู้กันดีกว่าปะท่านผู้ชมปะนี่เลยนะท่านผู้ชมหนูแมสของเราถูกต้องไหมท่านผู้ชมเป็นกัปตันอีกหนึ่งตัวละครที่มาเลยนั่นเองเนาะเพราะงั้นใครที่เปิดแล้วตัวละครเป็นไงลองรีวิวให้เราได้ผมได้ชมหน่อยพอดีผมยังไม่ได้เปิดเลยจริงๆแต่คือหุ่นเซ็กซี่มากคืออยากได้มากเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะเพราะวันนี้ของเรา คือเปิดอันนี้ก่อนเลยแต้มโซเชียลทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อย แต้มอันนี้จะเปิดหมดเลยนั่นเองวันนี้เราถลุงเพราะงั้นในตู้นี้มีโอกาสได้ SSR อย่างน้อย สองเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็ ก็แล้วแต่เวรกรรมแล้วกันนะท่านผู้ชมนะว่ามันจะได้ไม่ได้นั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะเราว่าอย่ารีรอกันเลยดีกว่าเราไปลุยกันดีกว่าท่านผู้ชมวันนี้มันต้องมาแล้วอย่างน้อยคือต้องได้ SSR อย่างน้อยคือสิบตัวแน่นอนเปิดเลยฮะแต้มโซเชียลเรียกว่าถลุงไม่สนใจใครทั้งนั้นนะท่านผู้ชมเนาะเพราะงั้นใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกด like กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยเพราะว่าเราจะถลุงไปเลยเฮ้ยหนึ่งทองว่ะเฮ้ยเอ้ยมันต้องมาเอาแบบนี้ขอสองทองไปเลยนะปริง หนึ่งสองสามโอ้โหสุดยอด skip ไปเลยแบบนี้ได้ตัวอะไรมาเอ่ยสวยจัดได้ราปาส เออบอกเลยว่าลาปาสอีกแค่หนึ่งตัวเท่านั้น อีกหนึ่งตัวเท่านั้นก็ได้ขึ้นสองร้อยแล้วนั่นเองโอ้แต้มฟรีของเราทองก็ออกมาแล้วนี่แหละฮะสัญญาณดีในการเปิดนั่นเองนะทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบตัวถูกต้องไหมท่านผู้ชมถึงไหมมันต้องยี่สิบเจ็ดตัวหรือเปล่ามันไม่น่าจะใช่สองร้อยนะเพราะกดสิบครั้งเออโหสองร้อยเจ็ดสิบตัวมันก็ต้อง สองหมื่น ดิตกเลขเฉยเลยท่านผู้ชมยี่สิบเจ็ดตัวนี้บอกเลยว่าได้ SSR มาแล้วตัวแรกนั่นเองเปิดต่อไม่รอแล้วนะต้องทั้งหมดยี่สิบเจ็ดตัวที่เออจิบหายได้ทองออกแล้วไม่ออกมาอีกเลยวะท่านผู้ชมเออเปิดรัวๆดิเปิดรัวๆแบบนี้หมุนรัวๆหมุนรัวๆอย่าไปสนใจใครทั้งนั้นเราไม่มีสูตรในการเล่นเพราะว่าเราจะถลุงทรัพยากรให้หมดตัวเลยนั่นเองเพื่อที่เราจะได้ปลดจนถึงสองร้อยแล้วนั่นเองชิบหายแล้วมันไม่มาแล้วว่ะท่านผู้ชมคือ สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้นี่คือยังไงเนี่ยนี่เปิดไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันเราไม่ได้คิดเพราะงั้นเราเปิดแหลกไม่สนใจใครทั้งนั้นไปเลยอ้าวชิบหายโอ้ชิบหายของจริงแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย ออกตัวเดียวอ่ะ ยี่สิบอ่าสองพันเจ็ดนี่จะออกตัวเดียวไม่ได้นะคืออย่างน้อยขอสักสองตัวก็ยังดีมันจะได้ไม่ติดหล่นไงคือ ชิบหายกลิ่นไม่ค่อยดีแล้วแบบนี้แต่ถ้าเกิดเปิดอย่างนี้คือตัวสีม่วงนี่คือแบบตันทุกตัวแล้วจริงๆเพราะงั้นขอเป็นตัวสีทองเหอะฉิบหายแล้ว โอ้โหไม่มีมาเลยหรอลุงนี้น่าจะเปิดไลฟ์แล้วเปิดไปพร้อมกับท่านผู้ชมน่าจะสนุกกว่านี้เยอะแต่ไม่เป็นไรฮะเพราะช่วงนี้เราไม่ได้ไลฟ์เลยจริงๆเราไม่ค่อยว่างเนาะใครที่รอเกมอะไรอยู่สามารถขอกันเข้ามาได้เลยนั่นเองเนาะช่วงนี้เราเล่นแล็กอย่างเดียวเลยแต่เดี๋ยวผมว่ามีแผนว่าจะเล่น State of ดี เค แบบไลฟ์สดใครสนใจไหมเอ่ยถ้าสนใจไงสามารถลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนั่นเองเนาะเพราะงั้นตอนนี้ของเรา มันสองนาทีแล้วเฮ้ยหนึ่งทองออกมาแล้ว หรือว่า หนึ่งพัน ตัวมันจะออกสักหนึ่งทองนะท่านผู้ชมเอ้ยออกมาตัวอะไรเอ่ยเอ้ยตัวใหม่เหรอมิสิลิสตัวอะไรอะ ตัวอะไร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  เดี๋ยวก่อนนะ
뭐든 만들어드리겠습니다.
ทำไมมันขึ้นหน้าเซนตี้วะแต่เซนตี้คือคือของเราคือมันปลดล็อกไปสองร้อยหนึ่งดวงแล้วนะทำไมมันยังขึ้นเป็นหน้านี้อยู่อะเอ๊ะ ปกติมันต้องไม่นี่อ่ะหรือปกติเราต้อง skip skip มั้งนะถ้าเกิด skip มันคือจะไม่ขึ้นหน้านี้ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมเราได้ SSR มาทีเดียวสองตัวแล้วแต่เซนตี้ของเราก็ไม่แย่เท่าไหร่เป็นตัวแรกเลยที่แบกเราแล้วก็เป็นตัวที่แบบว่าเอ้ยหนึ่งทองโอ้โหชิบหายแล้วเอ้ยสองทองสามทองแล้วเว้ยวันนี้คือเซนตี้ของเรานี่เรียกว่าเองเป็นหนึ่งตัวที่แบกเราจริงๆนั่นเองได้ตัวอะไรมาเออไม่แย่เว้ยอันนี้น่าจะขึ้นสองร้อยแล้วหรือเปล่าสุดยอดเลยฮะตอนนี้คือเราเปิดแบบแต้มโซเชียลได้ SSR ทีเดียวสามตัวแล้วนั่นเองเออบอกเลยงานนี้คุ้มแล้วสำหรับยี่สิบเจ็ดตัวนี้จริงๆไม่แย่ละ จริงๆนะแต่ถ้าเกิดได้อีกหนึ่งตัวนี่โคตรคุ้มสดไหมเผื่อท่านผู้ชมอยากจะดูเราในการเล่นแบบฟาร์มเรื่อยๆชิวๆสนใจไหมท่านผู้ชมโอ้โหชิบหายแล้วยี่สิบเจ็ดตัวนี้ได้สามตัวคงไม่แย่เท่าไหร่ขออีกสักตัวดิไหนๆมันมันครบยังวะเนี่ยนี่เปิดมาขนาดนี้แล้วนะเปิดมาขนาดนี้แล้วคือยังไม่นี่หรอ คือถึงแม้มันจะเป็นแสงสีม่วงก็ตามแต่มันมีโอกาสออกเป็นสีทองนะเหมือนแบบมันกลายสภาพไงท่านผู้ชมเคยเจอปะผมเคยเปิดหลายคลิปอยู่เหมือนกันเพราะงั้นลองไปหาดูย้อนหลังได้ผมก็จำไม่ได้ละคือมันเป็นมันเป็นสีชมพู ชมพูเนี่ยต้องเป็นสีทองสีทองสีเหลืองขอสองตัวเลยกริ๊งกริ๊งกริ๊งเอออุ้ยตัวใหม่วะท่านผู้ชมเทสลาตัวอะไรอะ ตัวใหม่เฉยปิง เออโรซานน่าไม่ได้เปิดบอกเลยว่าตัวใหม่จัดจัดเออเพราะโรซานน่าไม่ได้เปิดไงเพราะว่า rate ค่อนข้างที่จะไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนั่นเองแต่ได้สี่ตัวแล้วนั่นเอง SSR เอายังยังครบอยู่เนี่ยคิดว่า คิดว่าหมดแล้วนะเออโอ้โหชิปหายแล้วไหนอะหมดยังเฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ นี่คือแต้มโซเชียลเรามี มีโคตรเยอะจริงๆคือได้ทีเดียวสี่ตัวเอานี่ยังไม่ครบอีกเนี่ยนี่กดมาเรื่อยๆแล้วสี่นาทีแล้วเฮ้ย คือกดแหลกแบบกดไม่สนใจเอ้าตัวที่ห้าว่ะท่านผู้ชมโอ้โห กดยี่สิบเจ็ดครั้งนี้ได้ทีเดียวห้าตัวเลยเหรอของจริงโอ้โหตัวอะไรมาเอ่ยโอ้โหแมรี่เอ้ยแมรี่ครบแล้วเว้ยงานนี้วันนี้ได้ปลดสองร้อยแล้วเว้ยท่านผู้ชม สุดจัดจริงๆเอ้ยเอ้ายังไม่หมดอีกเหรอเนี่ยเฮ้ยนี่จะห้านาทีแล้วนะคือยังไงเนี่ยนี่เปิดขนาดนี้เปิดแบบเปิดไม่สนใจใครโอ้โหมันยังเยอะไม่หยุดไม่หย่อนผมว่าตัดคลิปได้เลยนะเนี่ยเปิดขนาดนี้แล้วห้านาทีจริงๆนานจัดเราแบ่งเป็นส่วนสอง part นี่ไหมท่านผู้ชมคือแบ่งแหละอ้าวชีพหายมันกลายสภาพเป็น SSR เห็นไหมท่านผู้ชมเมื่อกี้ไม่มีสีทองออกเฮ้ยได้ SR ทีเดียวหกตัวโหดจัดจริงๆเอ้ายังไม่หมดอีกเนี่ยเฮ้ยถามจริงมันเปิดครั้งละเท่าไหร่วะเดี๋ยวก่อนนะเรามีเอ้า เฮ้ยตัวที่เจ็ดแล้วเว้ยเฮ้ยยี่สิบเจ็ดครั้งคือโอ้โห ยี่สิบเจ็ดครั้งได้เจ็ดตัวถือว่าโคตรคุ้มจริงๆโอ้โหคุ้มจัดจัดโอ้โห อะไรครับเนี่ยเอ้าจิบขายตัวที่แปดโอ้โห คือห้านาทีนี้เราต้องแบ่งเป็นส่วนสอง part ได้เลยนะเนี่ยจริงๆกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเออมันต้องอย่างนี้สิท่านผู้ชมโอ้ฉิบหายออกมารัวๆหมดยังตัวที่เก้าเลยป่ะไหนๆก็ออกมาขนาดนี้เก้าตัวไปเลยไปเออให้มันได้อย่างนี้สิไหนหมดยังคือยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดครั้งคือจะออกเก้าตัวถามจริงเราคำนวณทรัพยากรถูกป่ะวะ เออเอ้าฉิบหายยังไม่ออกเหมือนกันเนี่ยมันก็กดครั้งละร้อยเอ้าหมดแล้วนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะคือยี่สิบเจ็ดครั้งนี้แปดตัว ใช่ไหมไม่ใช่เออแปดตัวโอ้โหบอกเลยว่า สุดยอดอือหือเปิดแบบไม่เกรงใจใครเปิดขนาดนี้ เออเปิดจนเหนื่อยเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมนะโอ้โหเมื่อกี้แบบเปิดอย่างเหนื่อยอะท่านผู้ชมคือยี่สิบเจ็ดครั้งได้ทีเดียวแปดตัวผมบอกเลยว่าวันนี้ โคตรคุ้มจริงๆวันนี้ต้องได้อย่างต่ำคือสิบตัวขึ้นเนี่ยจริงๆแต่สิบตัวเป๊ะก็ไม่เอาเลยนั่นเองเนาะได้เวลาที่เราจะมาเปิดตู้นี้แล้วนั่นเองเป็นตู้ที่สามารถเลือก rate ได้เลยนั่นเองแผนของผมคือในการเปิดจะเป็นแบบเลือก rate ฉบับที่ว่ามีตัวละครแล้วแต่ ยังไม่ได้การอัพดาวเลยนั่นเองนะเดี๋ยวขอปรับแป๊บหนึ่งเมื่อกี้รู้สึกว่าเรายังไม่ได้ปรับถูกต้องไหมเราขอปรับเอาตัวนี้ออกก่อนเมื่อกี้ได้มาแล้วหนึ่งตัวคือขึ้นสามดาวเลเวลสองร้อยแล้วนั่นเองเราจะปรับเป็นตัวนี้เลยนั่นเองเนาะและอีกหนึ่งตัวเลยคือจะเอาออกไปก่อนเพราะว่าเราจะต้องดันตัว rate ขึ้นมาเพราะงั้นทรัพยากรที่เราว่าจะลุ้นได้ขึ้นมาคือตัวนี้ที่ว่ามันมีการอัพดาวเกิดขึ้นแล้วนั่นเองเพราะงั้น ที่เหลือเราต้องมารอลุ้นกันแล้วว่าเราจะได้หรือไม่ได้นั่นเองเนาะท่านผู้ชมเนาะเราว่าเราไปเปิดตู้กันดีกว่าขอยืนยันด้วยหนึ่งรอบเดี๋ยวไม่ต้องปรับใหม่นะลองเช็คดีโอเค rate ตรงนั่นเองนะท่านผู้ชมเราไปลุยกันต่อดีกว่าท่านผู้ชมตอนแรกเราว่าจะแบ่งเป็น part ๆกันไปถูกต้องไหมไม่ต้องไปแบ่งมันแล้วเปิดขนาดนี้เราต้องถลุงเลยเพราะงั้นลุยเลยครับโอ้โหอีกสิบตัวยี่สิบแปดถูกต้องไหมยี่สิบเจ็ดไปแล้วอีกสิบเป็นสามสิบเจ็ดตัวเลยนั่นเองสามสิบเจ็ดบอกเลยงานนี้โหดแน่นอนหนึ่งทองไม่มาเว้ยเฮ้ยไม่เป็นไรฮะคือขอให้เปิดให้มันได้ให้มันโดนก็แล้วกันแบบสิบครั้งนี้คือมันต้องออกมาแบบง่ายๆมากไงจริงๆคือสักนิดสักหน่อยหนึ่งทองครับตัวที่เก้ามาแล้วขอทีเดียวสองตัวเลยได้ไหมล่ะจะได้ขึ้นสิบตัวไปเลยไงเออหนึ่งสองสามสี่เฮ้ยสองตัวว่ะท่านผู้ชม
홀더 팔콘
เฮ้ย ของจริงโอ้โหของเรานี่มันของจริงไอดีไอดีรอบนี้คือได้ทีเดียวสิบตัวกดมาได้ตัวอะไรมาบ้างกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กสวยจัดถือว่าไม่แย่เท่าไหร่คือตอนนี้ไม่ได้หาตัวใหม่เพราะว่าเราเป็นตัวล็อก
명령을 기다리 고 있습니 다.
rate เลยนั่นเองเนาะแต่ได้พิบกิมด้วยโอ้โหก็น่าจะว้าวอยู่เหมือนกันรู้สึกว่าในตู้มันจะมีพิบกิมด้วยหรือเปล่าไม่มีมั้งเพราะเป็นตัวเลือก rate ถูกต้องไหมท่านผู้ชมสิบตัวไปแล้วท่านผู้ชมวันนี้ของเราถือว่าลุ้นสุดๆกันไปเลยจริงๆคือแบบถลุงทรัพยากรไงไม่ได้อะต้องเปิดจริงๆแต่พูดแล้วน่าจะแบบไลฟ์สดแล้วเปิดจริงนะสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยน่าจะคุ้มเหมือนกันนะเอ้าจิบหายมันจากสีม่วงกลายเป็นสีทองขึ้นมาตัวที่สิบเอ็ดเฉยเลยเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมต่อให้มันไม่ขึ้นสีทองแต่มันก็มีโอกาสได้สีทองเหมือนกันแต่การขึ้นสีทองเป็นการบ่งบอกว่าเราได้แน่ๆนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะเรียกว่าสีม่วงสีทอง rate เอ้าเฮ้ยทำไมอันนี้มันเป็นสีแดงหรือมันเป็นสีแดงอยู่แล้ววะท่านผู้ชมคิดไปเองเอ้าชิบหายมันเป็นสีทองตัวที่สิบเอ็ด สิบสองตัวที่สิบสองแล้วหรือเปล่าเอ่ยคำนวณไม่น่าผิดเอ้ยสุดยอดจริงๆอ้าวนี่คืนสามดาวไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะท่านผู้ชมคือเมื่อกี้ได้มาแล้วถูกต้องไหมนี่เลยปรับ rate นิดนึงเอาตัวอื่นมาใส่ต่อเป็นตัวนี้เลยนั่นเองนี่ปรับ rate แป๊บนึงโอเคเปิดต่อโอ้โหบอกเลยตัวที่สิบสองเฮ้ยเรานี่มันมากับดวงจริงๆว่ะวันนี้ท่านผู้ชมคือออกมายี่สิบตัวไปเลยไปไหนๆก็ขนาดนี้แล้วจริงๆนะเออเอาตัวที่สิบสามว่ะท่านผู้ชมโอ้โหโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นยังไงต่อดีอ่าชีพหายแล้วเอ้ยขาดอีกหนึ่งตัวก็จะได้สวยจัดเลยไหลยาวไหลยาวดีครับแบบนี้สิบสามตัวไปแล้วอ่ะท่านผู้ชมหืมไอดีของเรานี่มันโหดจริงเอ้าเฮ้ยตัวที่สิบสี่โอ้กดทุกครั้งออกทุกตัวโอ้ผมชอบเลยแบบนี้กาชาแบบนี้เปิดตู้ limited ให้มันออกง่ายๆแบบนี้บ้างได้ไหมเอ้าชีพหายที่เหลือขาวล้วน
뭐든 맡겨만 줘.
แม่ง แม่งขาวล้วนเลยแล้วมีทองหลุดหลุดมาได้ไงหนึ่งตัววะเนี่ยถามจริงเอออันนี้ครบหรือยังน่าจะครบแล้วหรือเปล่าเอ่ยใช่ไหมโอ้โห rate เรานี่มันโหดจับใจจริงๆนี่ไงครบพอดีปรับ rate ต่อครับท่านผู้ชมในเมื่อมันครบแล้วนี่มันครบแล้วเราก็ปรับ rate ต่ออ่ามีตัวอะไรให้ปรับได้บ้างไหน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 ดูซิเอ้ยยังไม่มีเลยอะที่เหลือเลือกตัวที่ไม่มีได้ไหมก็คือ น่าจะปลดเกินสองร้อยไปแล้วหรือเปล่าถ้างั้นก็ เอาตัวอื่นมาใส่บ้างละกันเนาะเอาตัวที่มันยังไม่มีไงท่านผู้ชมแบบนิดๆหน่อยๆละกันเนาะมันจะได้แบบไหลยาวไหลยาวไงแบบไหลเยิ้มไหลเยิ้มเลยนั่นเองกดต่อฮะเหลือสามครั้งสุดท้ายนี้มันตัวที่สิบสามอ่ะสิบสามหรือสิบสี่ไม่รู้ละฮะท่านผู้ชมตอนนี้เริ่มจะตกตกตกหล่นหล่นแล้วนั่นเองแต่ผมคิดว่าน่าจะตัวที่สิบสามหรือเปล่าไม่เป็นไรหรอกถ้าเกิดมันพลาดไงท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์ให้เราด้วยเนาะหรือใครชอบคลิปนี้ไงช่วยกด like กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยเป็นไม่ได้กดแชร์ให้ด้วยได้ยิ่งดีเลยนั่นเองท่านผู้ชมจะได้แบบดูกันมันๆกันไปเลยตัวที่สิบสี่วะท่านผู้ชมสิบสี่ใช่ไหมน่าจะสิบสี่แล้วไม่น่าจะตกหล่นแล้วนั่นเองเออไหนดูดีสองตัวหรือเปล่าเอ้ยสองตัวสิบสี่สิบห้าเอ้ยสองตัวเลยเอาชิบหายตัวใหม่ด้วยอินิเชียนอย่าบอกนะตัวที่เพิ่ง mark มาเมื่อกี้ใช่ไหม เอ้าสัญชัยจริงด้วยว่ะท่านผู้ชมเพิ่ง mark เสร็จซิกนั่นโอ้โห mark ปั๊บออกเลยเหรอเออเอาชิบหาย mark ทีเดียวออกสองตัวออกไม่ใช่สองตัวออกตัวเดียวเฮ้ยโอ้โหนี่มันตัวที่สิบห้า โอ้โหสุดยอด mark แล้วออกเลยแบบนี้โคตรคุ้มแบบนี้เอาเฮ้ยชิบหายผิดตัวเราเอานี้ออกแล้วใส่ตัวใหม่ต่อนะท่านผู้ชมเพราะว่า มันเป็นสูตรแกโอ้โหออกทีเดียวสองตัวมาฮะเหลืออีกแค่หนึ่งครั้งนี้เท่านั้นเราจะได้มาบังเกิดขอพลังจงบังเกิดอ้าวชิบหายออกเยอะไปหน่อยเว้ยท่านผู้ชมไม่มาเลยวะอ่าฮะท่านผู้ชมโอ้โหเป็นไงบ้างท่านผู้ชมใครดูถึงตรงนี้แล้วช่วยกด like กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยเป็นไม่ได้กดคอมเมนต์พูดคุยกับเราหน่อยว่าดูมาถึงตรงนี้แล้วนั่นเองเนาะตอนนี้เราได้ทั้งหมดสิบห้าตัวเลยนั่นเองจากการเปิดทั้งหมดสามสิบเจ็ดครั้งคูณสิบไปเลยนั่นเองประมาณสามร้อยเจ็ดสิบตัวนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะเพราะงั้นได้เวลาของเราแล้วนั่นเองสำหรับสองหินนี้พิบกิ้มของเราจะเปิดเป็นในตัวสุดท้ายเลยนั่นเองเพื่อที่จะได้รอลุ้นเลยนั่นเองเรามาดูกันดีกว่าว่าตรงนี้เราจะได้ SSR ทั้งหมดกี่ตัวทั้งนี้หินสีม่วงเราก่อนเลยทั้งหมดห้าร้อยเม็ดเราจะมีทั้งหมดสิบเอ็ดตัวเลยนั่นเองแต่มันเปิดได้แค่สิบครั้งเท่านั้นสิบครั้งนี้ภาวนาให้ออก SSR ละกันเรทตั้ง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือไม่ออกก็เป็นไปไม่ได้แล้วนั่นเองหรือมันเป็นไปได้วะท่านผู้ชมคือเปิดเยอะขนาดนี้สิ่งเดียวที่ผมกลัวที่สุดคือพิบกิมเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมเพราะงั้นกดเลยหนึ่งคลิก SSR ของเราหนึ่งตัวสองตัวสิบหก สิบเจ็ดตัวเฮ้ยอูลาปาสครบแล้ว วันนี้ของเราได้ปลดล็อกเวลสองร้อยแล้วเว้ยท่านผู้ชมโอ้โหสุดยอดไปเลยว่ะวันนี้ท่านผู้ชมโอ้โหสิบหกตัวว่ะเปิดอีกหนึ่งครั้งหนึ่งทองโอ้โหทองเก๋เว้ยท่านผู้ชมเออเห็นแล้วละเอียดใจเลยจริงๆอ่าเรามาต่อกันต่อตรงที่หินนี้เลยดีกว่าเราเปิดได้แค่สองครั้งนี้เท่านั้นเรท หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้สิบหกตัวถูกต้องไหมสิบหก สิบเจ็ดตัวแล้วถ้าเราได้อีกสองตัวนี้จะเป็นสิบแปด สิบเก้าตัวเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมนะเพราะงั้นมาลุยกันกดหนึ่งคลิกเอ้ยสองตัวเลยเว้ยเฮ้ยโอ้โห สิบเจ็ดตัวใช่ไหมมันเป็นสิบห้า สิบหกแล้วเมื่อกี้ถูกต้องไหมมันต้องเป็นสิบเจ็ด ต้องไหมสิบเจ็ด สิบแปด สิบแปดตัวเว้ยท่านผู้ชมโอ้โหสุดยอดไปเลยโอ้งานนี้ของเราร่ำรวยละฮะผมว่าวันนี้ของเรามีมาว่ะท่านผู้ชมมันต้องได้ยี่สิบตัวว่ะเชื่อผมป่ะวันนี้ต้องยี่สิบตัวจริงๆไม่ยี่สิบตัวไม่ได้แล้วเพราะพี่กิมเหลืออีกสองตัวนี้เท่านั้นยี่สิบตัวต้องมาแล้วกดหนึ่งเลขศูนย์หน่อยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ชิบหายแล้วไง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดตุ้มโอ้โหพี่กิมตัวใหม่ขึ้นมาทันทีอย่างน้อยได้ เอส อาร์ แล้วหนึ่งตัวเว้ยท่านผู้ชมเออใครเอ่ย
인 류에게 들려주는 것,
โอ้โหสโนไวท์โอ้โหอยากได้พอดีพอดีตู้นะไม่ได้เปิดแล้วไม่เคยออกมาอีกเลยสโนไวท์โอ้เอาชิบหายสโนไวท์สองตัวยี่สิบตัวว่ะท่านผู้ชม
그게 내 사명이다.
<laughs> เอ้ยมันเปิดยังไงได้สโนไวท์สองตัววะเดี๋ยวก่อนนะแปลกๆคือพี่กิ้มมีตั้งหลายตัวออกสโนไวท์สองตัวออกสกาเลตให้อีกตัวก็ได้นะสกาเลตจะได้เป็นเวลสองร้อยแบบเลเวลสองร้อยแท้ๆเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมนะโอ้โหจริงๆนะท่านผู้ชมโอ้ยี่สิบตัวนี้ใครที่ชอบไงช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะเป็นยังไงกันบ้างนะท่านผู้ชมมันกันหรือเปล่าเอ่ยลุ้นกันตัวเก่งหรือเปล่าเอ่ยหรือไม่แค่ผมคนเดียวที่ลุ้นอย่างอย่างเดียวเลยเนาะเพราะงั้นใครที่ดูจนจบเลยเนี่ยลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยสิว่าผมได้ไปทั้งหมดกี่ตัวแต่จากที่ผมนับผมคิดว่าน่าจะประมาณยี่สิบเอ็ดตัวหรือเปล่าเอ่ยถ้าเกิดผมนับมาไม่ผิดเนาะเพราะมีตัวใหม่มาด้วยสองตัวถูกต้องไหมแล้วที่เหลือเป็นทรัพยากรที่ซ้ำหมดเลยเพราะงั้นของที่ซ้ำหมดเลยผมยังไม่เคยได้อัพเพราะงั้นรวมๆนะมันน่าจะเป็นทั้งหมดเนี่ยยี่สิบเอ็ดตัวเลยนั่นเองผมบอกว่าหนูแมทของเราเนี่ยดวงดีมากยี่สิบเจ็ดตัวเลยนะเอ้ยยี่สิบเอ็ดตัวเราเปิดไปเท่าไหร่แล้วสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดครั้งบวกหินม่วงอีกสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้า ห้าสิบเอ็ดครั้ง ห้าสิบเอ็ดครั้งรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยเกือบประมาณ อ่าอ่ะเรียกว่าประมาณทักสี่ร้อยกว่าๆกันสี่ร้อยกว่าตัวแล้วกันเนาะประมาณห้าสิบเอ็ดครั้งนี้เพราะว่าไม่ได้คูณสิบไม่ได้บวกหน่วยหนึ่งไปด้วยนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะทำให้ได้ตัวมาทั้งหมดเนี่ยยี่สิบเอ็ดตัวถ้าถ้าคำนวณจากครั้งกดครั้งที่เปิดแล้วเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งเลยนั่นเองผมว่าโคตรที่จะคุ้มเลยในรอบนี้ผมว่าตอนแรกว่าจะไม่เปิดหนูแมสแล้วนั่นเองพอพอเห็นหนูแบบทำแบบโอ้โหตัวโคตรดีอยากเปิดขึ้นมาทันทีเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะใครอยากเห็นเราเปิดมั่งสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนั่นเองถึงทรัพยากรน้อยแต่ก็อยากเปิดนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะเพราะงั้นใครที่ชอบยังไงช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยหรือเป็นไม่ได้กดแชร์ให้เราด้วยได้ยิ่งดีส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมบ๊ายบายจ้าสบายแล้วงานนี้หนูแมสของเราโอ้โหเปิดแน่นอนผมว่า